พระพุทธเจ้าเสด็จกลับเบญจคีรีนคร ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า เสด็จลงมาตรัสในมนุษยโลกแล้ว และถึงวาระอันควรจะเสด็จเข้าสู่ปรินิพพาน พระองค์ได้เสด็จสู่ที่จารึกในคามนิคมชนบทราชธานีต่างๆ แห่งแคว้นมคธ จนบรรลุกรุงราชคฤหมหานคร ข้อความในพระสูตรเป็นดังนี้ ขณะพระองค์เสด็จมาใกล้เบญจคีรีนคร คือราชคฤหะ เป็นเวลาจวนสิ้นทิวาวาน แดดในยามเย็นกำลังอ่อนลงสู่สมัยใกล้วิกาล ทอแสงแผ่ซ่านไปยังสาลีเกษตร แลละลิ้วเห็นเป็นทางสว่างไปทั่วประเทศสุดสายตา ดูประหนึ่งมีหัตถ์ทิพย์มาปกแผ่อำนวยสวัสดี เบื้องบนมีกลุ่มเมฆเป็นคลื่นซ้อนซับสลับกันเป็นทิวแถว ต้องแสงแดด จับเป็นสีระยับววับแวว ประหนึ่งเอาทรายทองไปโปรยปลาย เลื่อนลอยลิ่วลิ่ว เรี่ยรายลงจดขอบฟ้า ชาวนาและโคก็เมื่อยล้า ด้วยตรากตรำทำงาน ต่างพากันดุ่มๆเดินกลับเคหสถานเห็นไรๆ เงาหมู่ไม้อันโดดเดี่ยวอยู่กอเดียว ก็ยืดยาวออกทุกทีทุกที มีขอบปริมณฑลเป็นรัศมีแห่งสีรุ้ง อันกำแพงเชิงเทินป้อมปราการที่ล้อมกรุง รวมทั้งทวารบททางเข้านครเล่า มองดูในขณะนั้น เห็นรูปเขาได้ชัดถนัดแจ้งดังว่านิรมิตไว้ มีสุมทุมพุ่มไม้ ดอกออกดก โอบอ้อม ล้อมแน่นเป็นขนาด ถัดไปเป็นทิวเขาสูงตระหง่าน มีสีในเวลาตะวันยอแสง ปานจะฉายเอาไว้ เพื่อแข่งกับแสงสีมณีวิเศษ มีบุษยะราคะบันทวัน และก่องแก้วโกเมน แม้รวมกันให้พ่ายแพ้ ฉะนั้น พระตถาคตเจ้า ทอดพระเนตรภูมิประเทศดังนี้ พลางรอพระบาทยุคน หยุดเสด็จพระดำเนิน มีพระหฤทัย เปี่ยมด้วยโสมนัสอินทรีย์ ในภูมิภาคที่ทรงจำมาได้แต่กาลก่อน เช่นยอดเขากลกูฏไวบุรยบรรพต อิสีคิลิและคิชกูฏ ซึ่งสูงตระหง่านกว่ายอดอื่น ยิ่งกว่านี้ ทรงทอดทัศนา เห็นเขาเวภาระ อันมีกระแสธารน้ำร้อน ก็ทรงระลึกถึงคูหาใต้ต้นสัตบรรณอันอยู่เชิงเขานั้น ว่าเมื่อพระองค์ยังเสด็จสัญจร ร่อนเร่แต่โดเดียว แสวงหาพระอภิสัมโพธิญาณ ได้เคยประทับสำราญพระอิริยาบถอยู่ในที่นั้นเป็นครั้งแรก ก่อนที่จะเสด็จออกจากสังสารวัฏ เข้าสู่แดนศิวะโมกขปรินิพพาน สมัยเมื่อล่วงแล้วแต่ปางหลัง ครั้งยังมีพระชนมายุ อยู่ในพระเยาวกาล เมื่อพระเกศายังดำเป็นมันขลับ เสวยอิทธารมณ์ ผงมต่อความบันเทิงสุขโดยอุดม อันควรแก่ผู้อยู่ในวัยหนุ่มนั้น พระองค์ยังทรงสละสรรพสุขสริงคารเสียได้แล้ว เสด็จออกจากพระราชสกุลวงศ์แห่งศากยชนบท ในอุตรประเทศ เข้าสู่เขตลุ่มน้ำแม่คงคา บรรลุถึงเชิงเวภาระบรรพตอันสูงลิ่ว ได้เสด็จประทับอยู่ที่นั่นเป็นปฐมกาลตลอดเวลาได้ช้านาน และเสด็จภิกขาจารในกรุงราชคฤหะทุกบุพพันหเวลา สมัยนั้น และในคูหานั้น พระเจ้าพิมพิสารท้าวพญาแห่งมคธราช ได้เสด็จมาเฝ้าเยี่ยมพระองค์ ทรงอ้อนวอนอัญเชิญเสด็จให้กลับคืนแคว้นศากยะ เพื่อเสวยความสุขแห่งโลก แต่พระตถาคต มิทรงหวั่นไหว กลับประทานพระธรรมเทศนา จนพระเจ้าพิมพิสารบังเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระสัทธรรม ต่อมา ได้เป็นอุบาสกสำคัญของพระพุทธองค์เจ้า นับแต่นั้นมา จนถึงเวลาที่กล่าวนี้ ล่วงได้50 ปีบริบูรณ์แล้ว ระหว่าง50 ปีนั้น มิใช่จะเพียงทรงเปลี่ยนแปลงพระองค์ จากความเป็นผู้แสวงหาความจริง จนได้ตรัสรู้พระสัมโพธิญาณ ยังทรงบันดาลให้ความมีความเป็นแห่งสังสารโลก เปลี่ยนแปลงไปด้วย อดีตกาลเมื่อเสด็จประทับอาศัยอยู่ ในถ้ำใต้ต้นสัตบรรณครั้งกระโน้น ถ้าเทียบกับครั้งกระนี้ดูผิดกันห่างไกลนักหนา ครั้งกระโน้น พระองค์เป็นผู้แสวงหาความหลุดพ้นทุกข์ ต้องต่อสู้กับกิเลสมารอันหนาแน่น ต้องกระทำทุกขกิริยา ซึ่งมนุษย์อื่นที่แกล้วกล้าสามารถก็ย่อท้อทำไม่ได้ จนภายหลัง ทรงเห็นแจ้งซึ่งสังสารทุกข์เสด็จออกจากทุกข์แล้วได้ตรัสเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันความเป็นไปของพระองค์ครั้งกระโน้นตลอดมาจนครั้งกระนี้ ก็เหมือนดั่งกลางวันในฤดูฝนพอรุ่งเช้ามีแสงแดดแผดจ้า แล้วนภาอากาศพยับอับแสงเกิดพายุแรงฟ้าคะนองก้องสะท้านซ่านด้วยเม็ดฝน ครั้นแล้วท้องฟ้าก็หายมืดมน กลับสว่างสงบเงียบ มีวิเวกเหมือนภูมิประเทศในยามเย็นที่กล่าวแล้ว จนกว่าพระอาทิตย์จะอัสดง ดิ่งหายไปในขอบฟ้า อันว่าพระอาทิตย์จะอัสดงลงฉันใด สำหรับพระตถาคตในขณะนี้ก็มีฉันนั้น พระองค์ได้ทรงสั่งสอนเวไนยสัตว์ให้เห็นแจ้งซึ่งกองทุกข์ ทรงแสดงพระธรรมอันแท้จริงให้แจ้งประจักษ์ และประทานหลักความหลุดพ้นจากทุกข์แก่มนุษยนิกร ทั่วโลกธาตุ มีบริษัทสี่เป็นผู้สืบศาสโนวาทเผยแผ่พระธรรมของพระองค์ให้แพร่หลาย และประพฤติปฏิบัติด้วยกายวาจาใจรักษาไว้ตลอดจิรกาลวสาน แม้เมื่อพระองค์เสด็จประทับยืนอยู่ขณะนั้น ก็ได้ทรงจินตนาการอันเกิดขึ้นด้วยพระปริวิตกถึงที่ได้เสด็จมาโดดเดี่ยวตลอดวันว่า ถึงเวลาแล้ว ในไม่ช้า เราก็จะสละสังสาระนี้ไป คือสังสาระซึ่งเราได้ ถ่ายถอนตนหลุดพ้นแล้ว ตลอดจนยังผู้ที่มาในภายหลังให้หลุดพ้นด้วยแล้วเข้าสู่ความดับสนิทด้วยอำนาจแห่งปรินิพพานธาตุ พระตถาคตทอดทัศนาการภูมิประเทศอันแผ่ไพศาลอยู่เฉพาะพระพักตร์แล้วตรัสว่า ดูก่อนราชคฤหะอันเป็นนครแห่งเบญจคีรี มีปริมณฑลงดงามตระการ อุดมด้วยนาสาลีและมหาสิงขร อันน่าเบิกบานหฤทัย เราได้แลดูในครั้งนี้เป็นปัจฉิมทัศนาการ ตรัสแล้วก็ยังประทับอยู่ณที่นั้นจนภูมิประเทศที่ค่อยเลือนค่อยเลือนลงในยามเย็น คงเหลือให้เห็นเด่นชัดแต่อุดมสถานอยู่สองแห่ง ที่ต้องแสงแดดดังดาษด้วยทองคำแห่งหนึ่งคือปราสาทของพระเจ้าพิมพิสาร เมื่อพระพุทธองค์ยังทรงอยู่ในวัยเป็นภิกษุหนุ่ม ซึ่งยังไม่มีใครรู้จักได้เคยเสด็จผ่านไปทางนั้นพระเจ้าแห่งแคว้นมคธคือพญาพิมพิสารทอดพระเนตรเห็นพระองค์เป็นครั้งแรกโดยเหตุที่พระองค์มีพระลักษณาการดังสีหดำเนิน สถานที่อีกแห่งหนึ่งคือยอดหลังคาเทวสถานซึ่งแต่ก่อนก่อนมา เมื่อพระองค์ ยังมิได้ประทานพระธรรมเทศนาแก่มนุษยนิกร ให้พ้นจากทารุณพิธีเคยเป็นสถานที่พลีชีวิตสัตว์อันหาความมิได้นับจำนวนเป็นพันๆ เพื่อบูชายันเทวรูปที่ในนั้น บัดเดี๋ยวใจยอดปราสาทและยอดหลังคาเทวสถานก็เลือนหายเข้าสู่ความมืดแห่งสายันหสนธยา ขณะนั้น ได้ทอดพระเนตรเห็นสถานที่ซึ่งพระองค์กำลังจะเสด็จไปอยู่นี้ กล่าวคือทางยอดแห่งพุ่มไม้อยู่ลิบๆเบื้องพระพักตร์โพ้น เป็นป่าไม้ที่หมอชีวก แพทย์หลวงของพระยาพิมพิสารอุทิศถวายเป็นที่ประทับของพระตถาคต ณ ป่ามะม่วงนี้ พระตถาคตตรัสให้พระอานนท์พุทธอุปถากนำพระสาวกประมาณ200ล่วงหน้าไปก่อน ด้วยพระองค์มีพระพุทธประสงค์จะแสวงหาความวิเวกในวันนั้น แล้วจึงจะเสด็จดำเนินตามไปภายหลัง พระองค์ทรงทราบอยู่ว่า ยังมีพระภิกษุหมู่หนึ่งจากเบื้องตะวันตก มีพระสารีบุตรอัครสาวกเป็นประธาน ก็จะมาสู่ป่ามะม่วงในเวลาเย็นวันนั้นด้วย โดยเหตุที่มีพระพุทธประสงค์ปะวิเวกธรรม จึงตั้งพระหฤทัย จะไม่เสด็จกลับไปให้ถึงป่ามะม่วงในเย็นวันนั้น จะทรงแสวงหาที่แรมในชั่วราตรีตามละแวกบ้านแถวนั้นก่อน ระหว่างนั้นขอบฟ้าทางเบื้องตะวันตกเปลี่ยนจากสีทองเป็นสีดำหลัวขมุกขมัวลง ภูมิประเทศโดยรอบ มืดตามลงทุกที ค้างคาวที่เกี่ยวเกาะบนต้นรังเห็นดำทะมึนทึน ตกใจด้วยได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินมา ก็ปล่อยเท้าที่เกาะ แล้วกางปีกบินถาร้องเสียงแหลมหายไปทางสวนผลไม้ในแถวนั้น เมื่อตถาคตเสด็จบทจรมา กว่าจะถึงละแวกพระนคร ก็มืดค่ำลงแล้ว ด้วยประการฉนี้